ครับ วันนี้ผมมาเล่นซีรีส์อยู่ดีๆ มาเจอไอโปร ก็รายงานไปแล้วแหละ นี่ไอเนี่ย ไอเนี่ย เห็นไหม แม่งวาร์ปมาต่อหน้าต่อตาเลย ผมพยายามแกล้งมัน โดยการยิงกระสุนแสงเนี่ย แต่เกมนี้วันช็อตเลยเพราะเลเวลผม 500 เลย เลเวล ไอ้เหี้ยยิงเวิร์ดชิบหายแล้วไงกู โอ้ ปัง เดี๋ยวเปลี่ยนเกาะแล้วเหรอ ครับ ออกเซิร์ฟวะ แป๊บนึงนะ เช็คก่อน ออกเซิร์ฟหรือยังวะ ยัง ยังเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ย เนี่ย ไอ้ไซย่าเนี่ย ไอดี ไอ บลา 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 DIG มั้ง นั่นนะ DIRGE ผมรายงานไปเรียบร้อยแล้ว มันน่าจะเปลี่ยนเกาะแล้วแหละผมว่า เพราะว่ามันหายหัวไปเลย เซิร์ฟ เดี๋ยวมึงอะ ไอ้เหี้ย เทียร์ 4 เทียร์ 4 ไม่ใช่การโปรเหรอ ปุนแสกกับจักรปวก เลเวล 5 มันนะ 50 แล้ว แต่ว่ามันไปเปลี่ยนเกาะแน่เลยอ่ะ มันบินไปเปลี่ยนเกาะ ไม่ใช่ใช้ผลนะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งบินแบบโรง ไอ้เหี้ยนั่นไง กูมาผิดเกาะ มันเกาะเลเวล 100 เออ นี่แน่ ข้อดีของการใช้ผลแสงก็คือมันเร็ว แต่หันไปไหนไม่ได้ แต่ว่ามันน่าจะมาเกาะนี้ด้วยแหละ คือแบบผมเป็นคนที่หลงเกาะ ไม่รู้มันเกาะไปทางไหนบ้างไง อยากจะหา แบบคือแบบโคตร โคตร โคตรเหี้ยเลย เดี๋ยวมันไปตีบอสแล้วเหรอ ตีบอสได้เลยเหรอ บอสตีได้จังเลย ปัง แตก ยังไม่แตกเลย ก็ไม่ค่อยแตกของบอสสองก็ได้ ดาเมจ 800 จุ๊บ โอ้โห ปางตาย ปางตาย มังกี้ ปางตาย มังกี้ มังกี้ สอรี่อะไรเพื่อน อย่าผมจอยไอ้เหี้ย ไอ้เพื่อนนี่มา ไอ้ชื่อเขียว